วันนี้เรามาคุยกันเรื่องฮวงจุ้ย
ถังขยะ
ถังขยะ
มาค่ะ คือต้องบอกว่า
อะไรก็เป็นเงินได้
อะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนาะ คือทุกอย่างก็จับมามั่วกันหมด ทั้งที่ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยค่ะ อ่ะ เข้าใจได้ในอดีตเราเคยพูดว่าน้ำแปลว่าทรัพย์ แปลว่าเงิน เพราะฉะนั้นหลังคาหรืออะไรพวกเนี้ยเราบ่งบอกถึงเงินทั้งที่คนก็แบบ
อืม
เอ้ย หลังคาเกี่ยวกับเงินยังไง อ่ะ มันมีการคอนเน็กว่า อ่ะ มันเกี่ยวกับน้ำนะ และน้ำหมายถึงทรัพย์ อันเนี้ยเรารู้กันหมด
อืม
แต่อย่างอันเนี้ยถังขยะ คิดออกไหมถังขยะที่คุณเอาไว้ทิ้งขยะ คุณเอาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน
อืม
ซึ่งแต่จริงๆถ้าถามว่ามันเกี่ยวกับเงิน 100% ไหม มันเกี่ยวกับการเสียเงินมากกว่าการใช้การทิ้ง
อืม
ไม่ได้หมายถึงการได้เงินนะคะ เพราะว่าการได้เงินเนี่ย มันก็ต้องเป็นอะไรที่แบบมันเป็น positive หน่อยเนาะ
แต่มันก็มีบางคนพูดประมาณว่าไปอยู่หน้าบ้านแล้วลูกสาวจะชิบหายลูกชายจะตาย
ใช่ใช่
มันก็เกินไปนิดนึงมันเป็นถังขยะนะมันไม่ใช่แบบ
แต่ที่แน่ๆ
อะไรที่แบบ
ก็เชื่ออย่างหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องฮวงจุ้ยแล้วค่ะ ถ้าคุณวางถังขยะที่หน้าบ้านคุณไม่ดี คุณอาจจะโดนข้างบ้านเอาปืนมายิงก็ได้
<laughs> อันนี้ที่ของแท้
คิดสภาพดิถ้าสมมติว่าคุณมีถังขยะอยู่หน้าบ้าน แล้วคุณไม่ทำให้มันเรียบร้อย ส่งกลิ่นเหม็นเน่า แล้วรบกวนเพื่อนรอบข้างบ้านอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่ต้องฮวงจุ้ยคุณก็ได้รับผลกระทบแล้ว ถูกปะอ่ะทีนี้เรามาคุยกันว่า แล้วฮวงจุ้ยถังขยะมีอยู่จริงไหม และส่งผลเรื่องอะไร
จริงๆอ่ะพูดกันเร็วๆนะฮวงจุ้ยถังขยะมันเป็นแค่ว่าทิ้งอะไรบ้างทิ้งชิ้นใหญ่แค่ไหนทิ้งบ่อยไหมทิ้งแล้วจะเป็นของแบบไหนก็แค่เนี้ย
เพราะว่าจริงๆในอดีตเนี่ยฮวงจุ้ยถังขยะเนี่ยอาจจะดีกว่านี้ปัจจุบัน เพราะว่าในอดีตอ่ะเขาก็ไม่ได้มีของแบบพลาสติกเยอะนะเขาก็จะมีแต่แบบเศษอาหาร
เศษปลา
เศษปลา ซึ่งเศษอาหารเนี่ยเขาก็สามารถเอาไปปุ๋ย
ทำเป็นปุ๋ยแปรรูปเป็นอย่างอื่นคุณจะเอาไปทำเป็นเห็ดคุณจะเอาไปเศษอาหารเอาไปทำเป็นอาหารหมูอาหารไก่อาหารอะไรต่อก็ได้
ใช่ แต่ปัจจุบันน่ะไม่ต้องพูดถึงอันนี้เลย เพราะปัจจุบันไม่ทำอยู่แล้วต่อให
ทิ้งขยะพลาสติก้
คุณเป็นฟาร์มเลยนะ แบบเป็นฟาร์มชีวจิตอะไรก็ว่าไป ก็แทบไม่ทำแล้วนะคะ
น้อยน้อยมัน manage food waste ไม่ไหว
ปัจจุบันน่ะถังขยะก็คือที่เราทิ้งขยะอะเราไม่แยกขยะแล้วด้วยหรือว่าขยะเรา
อืม คนไทยนะ
คนไทยนะถังขยะเราก็ไม่แยกทุกอย่างก็ทิ้งรวมนะคะ คนไทยบางคนก็จะบอกว่า
หรือถึงเราแยก
ต่อให้ถึงเราแยกต่อให้พี่แยกดำกัดพี่แยกบ้านพี่แยกอะถังนี้เศษอาหารถังนี้พลาสติกถังนี้กระดาษสุดท้ายรัฐบาลก็ไปรวมกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆอะฮวงจุ้ยถังขยะเนี่ยอย่าไปคิดเยอะเลยค่ะ
อืม
ให้คิดซะว่าถ้าเราจัดการมันดีจัดเก็บมันดีทำให้บ้านเราสะอาดสะอ้านทำให้ทางเข้าเราไม่รกนะคะกันยกตัวอย่างให้ฟังอย่างบ้านกันเนี่ยเรามีทางเข้าบ้านที่ชัดเจนเนาะ
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเราจะวางถังขยะสองฝั่งเลยซ้ายกับขวาเพราะว่ากองอยู่ฝั่งเดียวแล้วเนี่ยมันรก
อื
แล้วขยะมันก็เยอะขึ้นนะคะเราก็เลยแบ่งกองสองฝั่งพอแบ่งกองสองฝั่งมาก็บอกไม่ได้ฮวงจุ้ยมันเสียมันกลายเป็นว่าแบบเอ้ยเรามีถังขยะสองมุมสองฝั่งแล้วจะยังไงคนเก็บเขาก็ต้องเสียเวลาคนเก็บทำให้บางทีคนเก็บขี้เกียจคิดกันง่ายๆเขามักง่ายเขาก็จะทำขยะมันทิ้งแบบไม่สนใจนะคะเราก็เลยแบ่งถังขยะเป็น2มุมนะคะให้คุณผู้ชมคิดง่ายๆถังขยะที่วางไว้มุมซ้ายกับถังขยะที่วางไว้มุมขวาต่างกันยังไง
ทีนี้เนี่ยถังขยะที่วางไว้มุมซ้ายนะมันจะเป็นถังขยะที่ค่อนข้างออกมาถี่กว่าถังขยะไว้มุมขวาถังขยะไว้มุมขวาเนี่ยเราอาจจะมีเวลาลองสังเกตดีๆพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะเอาถังขยะไว้มุมขวาของบ้านเสมอส่วนมากเนี่ยมันจะทิ้งเป็นเวลาเขาจะรู้เราจะรู้ว่าวันพฤหัสมาเก็บถังขยะวันทุกวันพุธวันพุธวันพฤหัสก็จะเอาถังขยะออกมาก่อนไอ้ถังขยะวางไว้มุมซ้ายเนี่ยแหละปัญหาเพราะบางทีมึงทิ้งถุงเซเว่นมึงก็โยนฟึบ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 
ไม่ เขาเรียกว่าอะไรถังขยะไม่เป็นระเบียบด้วย
มันก็จะกอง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 พเนินพเนินพเนินกันอันนี้ก็คือวิธีบ่งบอกเร็วๆสำหรับการวางถังขยะไว้แต่ละมุมแต่ถามว่ามันบ่งบอกถึงขั้นที่ว่าคุณจะใช้เงินเกินไหมอันนี้ต้องไปดูถังขยะในตัวบ้านแล้วแบบถังขยะแบบอย่างเงี้ยที่วางอยู่อย่างเงี้ยสมมติตรงนี้เป็นถังขยะ
ใช่ สีนะคะแล้วก็ลูกศิษย์ถามว่าน้องการแล้วถังขยะต้องเป็นสีอะไรเพราะว่าเอ๊ะถังขยะต้องเป็นสีการเงินของบ้านพี่ไหมหรือว่าถังขยะต้องเป็นสีไม่ดีของบ้าน
จริงๆแล้วเนี่ยถังขยะพวกนนท์ให้ใช้เป็นสีการเงินแหละแต่ถ้าหาไม่ได้ก็คือสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีไม่ดีของบ้าน
เออ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเราเสียแล้วเสียเลย
คือนนท์เข้าใจว่าถังขยะบางสีมันหายากยกตัวอย่างเช่นเนี่ย
ถังขยะชมพู
ถังขยะสีชมพูหรือถังขยะสีม่วงเนี่ยค่อนข้างหายากกว่าถังขยะสีอื่นเราก็
ส่วนมากถังขยะที่เราพบเจอกันส่วนมากก็จะมีฟ้าเขียวน้ำเงินเหลืองสี่สีไม่เกินสีแดงแดงอันนึงก็เกือบครบทุกสีแล้วนี่หว่าขาดสีม่วง
เขียวเหลือง แดง ส้ม
ส้มชมพูก็มีแล้ว
มันจะมีอันใบเล็กๆใช้คำนี้ดีกว่า
เอ้ยแต่ที่โบกัสพูดกันถังขยะที่ว่าคือถังขยะใหญ่ๆที่อยู่หน้าบ้านที่รอรัฐบาลมาเก็บนะ อ้าวน้องนนท์แล้วอย่างเงี้ยถังขยะคอนโด
ใบเล็กๆเหรอ
ที่แบบเขาต้องเดินมาทิ้งข้างๆลิฟต์อะเกี่ยวกับพี่ไหม
มันเกี่ยวกับคนทั้งคอนโดเลย มันก็เป็นพฤติกรรมของคนทั้งคอนโดคือจริงๆอ่ะสมมุติมันมีหมวดเป็นนิตินะมันก็จะแบบเฮ้ยงั้นเอาไว้แถวนี้ดีกว่ามันน่าจะทิ้งทีเดียวพร้อมกันเยอะๆจะได้ขนออกไปทีเดียวถ้าไปวางไว้ทางซ้ายของตัวอาคารเงี้ยมันก็ค่อยๆทิ้งกันทีนี้ก็ไม่รู้
ตำแหน่ง อยู่ที่เรา manage ละกันนะคะก็ให้ทุกคนคิดง่ายๆค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นขยะนะคะหรือว่าเป็นของที่คุณทิ้งถี่ๆนะคะสมมติว่าบ้านคุณเนี่ยเป็นแบบทำอาหารทุกวันนะคะเป็นแบบสิ่งของที่แบบเป็นส่งกลิ่นเหม็นเน่าได้ง่ายใช้คำพูดนี้ดีกว่าถ้าเป็นขยะเปียกอะเนาะถ้าอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะออกไปเร็วหน่อย
มันจะออกจากตัวบ้านคุณนะดิใช้คำนี้
ใช่ใช่ออกเร็วหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าเป็นขยะชิ้นใหญ่นะคะนานๆออกทีแบบว่ามันจะมีขยะบางประเภทที่บางทีเราไม่ได้ทิ้งบ่อยเนาะอย่างมันจะมีขยะแห้ง ของชิ้นใหญ่ๆ
ขยะเฟอร์นิเจอร์
ขยะเฟอร์นิเจอร์ขวดพลาสติกอะไรพวกนี้ที่มันไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นเน่าอ่ะอยู่ฝั่งขวาก็ได้
ลองไปดูพวกห้างอ่ะถังขยะห้างอ่ะจะอยู่หลังๆมันจะออกทีออกเยอะ
ใช่เพราะเขาไม่ออกมาด้านหน้าหรอกเสีย่ภาพลักษณ์นะคะแต่ว่าเราเป็นบ้านธรรมดาเนาะจะเลือกอะไรได้มากก็ให้การแนะนำนะคะถ้าสมมุติว่าเอาง่ายๆแล้วกันถ้าสมมติว่าเราเป็นบ้านเป็นร้านค้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้แล้วว่าลักษณะการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเรากินทำอาหารกินเองเป็น
ใช บ้านคน อืมใช้ของเยอะ
ใช้ของเยอะเป็นขยะที่เน่าง่ายก็อาจจะให้ถังขยะที่อยู่หน้าบ้านเมนหลังอยู่ฝั่งซ้ายแต่ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเราไม่ค่อยได้ทำอาหารนะของที่เราทิ้งก็จะมีแต่พลาสติกเมนแบบว่าถุงกระดาษอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม ค่อนข้าง organize
แบบ organize หน่อยก็อยู่ฝั่งขวาก็ได้มันจะได้แบบต่อให้
มีบางคนวางไว้กลางบ้านเลยไหมกลางหน้าบ้านเลยไหม
ไม่มีกันว่าไม่มีน่าจะไม่มี
<laughs> เออ
อาจจะยาก
มันมีบางคนวางประตูกลางบ้านอ่ะเนี่ย เขาบอกมา
จริงๆอ่ะเขาบอกว่าทำให้ลูกสาวชื่อเสียงเสียหายไม่เกี่ยวค่ะแล้วถ้าบ้านไม่มีลูกสาวอะทำไง
หมาลูกหมา
มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเสียง
คือ ถ้าวางไว้กลางบ้านโอเคในกรณีของคุณวางถังขยะไว้กลางหน้าบ้านคือสมมุติว่านี่รั้วเลยนะเนี่ยโนนกัดเป็นรั้วแล้ววางอยู่ตรงกลางอย่างนี้เลย
อ่ะ ตรงกลางตึ้งเลย
อ่ะก็ต้องบอกว่าเป็นการทิ้งขยะแบบมั่ว
ไม่ organize เลยมั่วซั่ว
ไม่ organize ไม่มั่วซั่วแล้วก็ไม่ค่อยโอเคกับการทิ้งแบบนี้เท่าไหร่คือถ้าอยากเป็นระบบหน่อยก็มาอยู่ทางขวามือถ้าอยากทิ้งถี่หน่อยก็ยังเป็นระบบนะแต่ถี่กว่าก็อยู่ซ้ายมือ
อยู่ซ้ายมือนะคะแต่เอาให้ทุกคนรู้เลยค่ะว่าการมีถังขยะหน้าบ้านไม่ได้เกี่ยวกับจะขายลูกสาวออกจะขายลูกชายออกจะทำให้ปลอดภัยเป็นปากมังกรทำให้รวยไม่เกี่ยวค่ะถังขยะคือช่วยให้คุณจัดการระเบียบให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นมลภาวะทางสังคมด้วยถ้าสมมุติว่าคุณจัดการถังขยะไม่ดีขยะกลิ่นเหม็นเน่าขยะล้นนะคะคุณก็เป็นภัยกับเพื่อนบ้านคุณก็จะได้รับผลกระทบอันเนี้ยโดยตรงไม่ต้องถึงลูกสาวลูกชายแล้วค่ะตัวคุณเองอะโดนก่อนนะคะเราเองอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
จะทำให้รวย อืม
manage ให้ดีเพราะว่าเรารู้ว่าบ้านเราอยู่เยอะคนงานเยอะถังขยะขยะเราเยอะบ้านก็ได้ถังขยะจะอยู่ซ้ายมือเพราะว่าต้องเก็บถี่เพราะว่าเรามีเศษใบไม้มีเศษอาหารนั่นนี่นู่นนั่นมันเยอะแล้วก็จะอยู่ฝั่งซ้าย
อันเนี้ยนนท์กำลังจะออกนโยบายเริ่มแยกขยะและโดยเฉพาะฝั่งที่คนมันใช้เยอะๆอันเนี้ยก็จะถี่กว่าเดิมอีกเออ
อืม ใช่ก็จะให้แยกขยะหน่อยนะคะแต่จริงๆถามว่าถ้าแยกขยะแล้วสุดท้ายรัฐบาลก็ไปรวมกันนะคะแล้วก็ดูว่าเราทำอะไรได้บ้างนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะเราต้องรักษาบ้านเราให้สะอาดนะคะทั้งบริเวณหน้าบ้านค่ะฮวงจุ้ยที่ดีต้องสะอาด
ใช่ อืม
ก็เคยจัดการคนที่หมู่บ้านไปเพราะว่าบ้านรกมากม้าสังคายนาเลยบอกว่าถ้าบ้านไม่สะอาดภายใน7วันก่อนวันขึ้นบ้านใหม่ชีวิตเราก็จะรกวุ่นวายอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าฮวงจุ้ยที่ดีต้องโฟลว์ดี
แต่ต้องเข้า ใช่แต่ต้องเข้าใจนะว่าบางคนบอกพี่ทำไม่ได้เขาบอกนนท์อากาศเข้าใจเพราะว่าพวกนนท์อากาศอ่านฮวงจุ้ยเป็นบางตำแหน่งอะแม่งรก
รกก็รกแต่รกก็ต้อง
แต่มันจะรกแบบระเบียบ
มันจะมีรกสะอาดกับรกสกปรกอะค่ะ
เออมันต่างกัน
คือถ้ารกสะอาดอะก็คือคุณแค่ของเยอะเฉยๆแต่รกสกปรกคือบางทีมีฝุ่นมีสกปรกมีเชื้อโรคสะสม
อ่า อันนั้นเน่าอันนั้นแถวบ้านเรียกเน่า
อันนั้นเน่าอันนั้นเน่าแล้วอันนั้นคือแบบ
เออ
ถ้าคนตายก็ไม่มีใครรู้อะมันไม่ได้คืออย่างนั้นอะไม่ต้องให้อาจารย์ที่ไหนมาดูฮวงจุ้ยเลยคุณเป็นคนปกติคุณยังรู้ถ้าสมมติคุณจีบสาว สวยมากเลยนางงามฉันเป็นนางงามไปได้ Miss Universe ได้เป็น Miss World อะไรอย่างเงี้ย
กลับบ้านปุ๊บ
พาผู้ชายเข้าบ้าน
โอ้โห
โอ้โหบ้านเน่าขยะเปียกผู้ชายไม่ต้องดูฮวงจุ้ยเป็นจะเอาผู้หญิงคนนี้ทำเมียไหม ก็ต้องคิดหนักแล้วถูกปะคือมันเป็น
<laughs>
common sense ที่ทุกคนต้องคิดได้นะคะเพราะฉะนั้นบ้านสะอาดนะคะจัดการขยะให้เรียบร้อยไม่ส่งกลิ่นเหม็นเน่านะคะเรียบร้อยสะอาดปลอดโปร่งก็ทำให้ฮวงจุ้ยดี นะคะเทปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็เรารู้กันไปแล้วใช่ไหมครับว่าถังขยะควรวางไว้ตรงไหนของหน้าบ้านของคุณหรือว่าหลัง่บ้านหรือว่าตรงไหนดีทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญจริงๆมันอยู่ที่สีถูกไหมที่เราได้รับรู้ไป
ใช ใช่ สีด้วยนะคะแล้วก็ลักษณะการใช้งานนะคะทีนี้ลบความเชื่อไปเลยค่ะว่าฮวงจุ้ยถังขยะแปลว่าจะขายลูกสาวออกไม่ออกลูกชายจะเป็นปากมังกรไม่เกี่ยวค่ะถังขยะคือการทำให้บ้านคุณสะอาดนะคะเพราะว่ามันเป็นที่ทิ้งขยะเนาะชื่อมันก็บอกอยู่เพราะฉะนั้นก็ให้รู้กันว่าฮวงจุ้ยถังขยะไม่ได้เกี่ยวกับการขายลูกสาว
จะขายลูกสาวออก แล้วก็ทิปสุดท้ายของวันนะครับเห็นถังขยะสีนี้ไหมครับถังขยะสีแบบนี้ครับคือถังขยะสีที่ใช้ได้ในทุกบ้านไม่มีผิดเลยสักบ้านเพราะว่าสีเงินนั้นเป็นสีเป็นกลาง
เป็นกลางสุด ใช่แต่ไม่ได้ส่งเสริมนะแต่ก็ไม่ได้ทำลายเพราะฉะนั้นใครแบบอุ้ยพี่ไม่รู้ต้องใช้ถังขยะสีอะไรดีสีนี้ค่ะกลางๆข้อเสียคือถ้ามันอยู่
คิดไม่ออกอ่ะ
outdoor มันอาจจะเก่าได้ง่าย
ใช่ไออีเกียควรสปอนเซอร์เรานะใช่ไหม
นะคะ เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นอีเกีย
เขารู้แล้วตอนเนี้ย
เอาเธอพูด
<laughs> ก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะถ้าสมมติว่าเรามีเทปหน้าออกมานะคะเป็นฮวงจุ้ยเกี่ยวกับถังขยะหรือว่าเป็นฮวงจุ้ยเกี่ยวกับอย่างอื่นนะคะทุกคนจะได้รู้ก่อนใครเลย